สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
พอ Startup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ยังอยู่กันกับ podcaster 2ท่านนะคะ นั่นก็คือน้องหมีเรียกติงว่าเป็นท่านนะ แล้วก็พี่โสพลสุภามั่งมีแห่ง Busy Rabbit สวัสดีอีกครั้งนะคะ พี่โสพล เป็นยังไงบ้างคะพี่ในรอบสัปดาห์นี้
เพิ่งไป pitching งาน Rising Northern มา ก็คือแบบเขาเปิดสมัครแหละ แล้วก็ให้ไป pitch อะไรเงี้ยครับ คนที่ชนะ 3 รางวัลเนาะ ก็จะได้บูธไปออกงานที่เกาหลี เพื่อที่จะแบบไป showcase ธุรกิจของตัวเองอะไรพวกนี้ครับ ว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อขยายไปต่างประเทศได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไป pitch มา แล้วก็ชนะ เย้
เย
ดี้ใจมันเป็นงาน 3 วันเนาะ 13 14 15 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ แล้วก็ 2 วันแรกเนี่ยครับเขาก็จะสอนเรื่องแบบการทำมูลค่าของธุรกิจทำหามูลค่าของธุรกิจทำยังไง Canvas ทำยังไงอะไรเงี้ยครับเหมือนคล้ายๆแบบตอนแรกก็เป็นรื้อฟื้นแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบก็จะมีสอนแบบ pitching ด้วยสอนว่าเนี่ยเวลาทำ pitch ให้ดึงดูดนักลงทุนอะไรเงี้ยทำยังไงอะไรเงี้ยครับผมมันก็เป็นไอเดียเนาะแล้วก็เลยวันนี้อยากจะเอามาแชร์ละกันว่าประสบการณ์ที่เราไป pitch มาเป็นยังไงเพราะว่าเอาตามตรงเนาะ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบพูดต่อหน้าคนอื่นไม่ค่อยชอบพูดในที่สาธารณะตั้งแต่เด็กละเป็นคนที่เกลียดมากในการที่แบบพูดในที่สาธารณะแบบเวลาเราไปยืนหน้าห้องอะน้องหมีแล้วแบบต้องไปบอกว่าเฮ้ยเราทำอันนั้นมาทำรายงานอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบทำตัวรีบๆเล็กๆไม่ให้ครูเรียกอะไรประมาณนี้สมัยก่อนเนาะแต่ว่าพอมันอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงชีวิตที่เราต้องคุยกับคนเยอะขึ้นเราก็ต้องหาวิธีต่อสู้กับความกลัวนั้นนะในร่างกายของตัวเอง ในจิตใจของตัวเองซึ่งหลังๆมาก็ทำได้ดีขึ้นก็พยายามบอกตัวเองว่าคนที่นั่งฟังก็คนเหมือนกันอ่ะเขาไม่ได้เป็นยักษ์เป็นมารเขาไม่ได้แบบจะมาฆ่าหรือว่าเขาจะมาแบบทำร้ายคือพยายามจะบอกตัวเองอย่างนั้นสงบลงมากขึ้นเวลาที่ออกไปขึ้นไปพิชแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นนะครับก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยมันจะมีอันเนี้ยมันจะมีบอกว่าให้เตรียมกี่นาทีเนาะเวลา pitching เขาก็จะบอกว่ามี pitch กี่นาทีมี Q&A กี่นาทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ judge เป็นใครก็คือ judge เป็นใครเนี่ยเขาไม่ได้บอกหรอกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะถามครับเวลาเราไป pitch เนี่ยเราควรจะถามว่า judge เป็นใครเราต้องไปศึกษาก่อนละนี่คืออันนี้คือเป็น trick อย่างหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้มาคือว่าเราต้องไปศึกษา background เขาก่อนว่าเอ้ย background ของคนเนี้ยแบบเป็นด้าน marketing หรอ background ของคนนี้เป็นสาย data สาย AI background ของคนนี้เป็นสายแบบเป็น manager เป็นออกสู่ตลาดเป็น operation อะไรเงี้ยครับคือเราจะได้เตรียมคำถามไปก่อนอย่างเช่นว่าเราก็ต้องพยายามแบบไปอยู่ในมุมมองเขาว่าเนี่ยถ้าสมมติสาย Data สาย AI เงี้ยเขาก็จะถามถ้าสมมติเราพูดถึง AI ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะชำนาญด้านนี้ถูกปะพอชำนาญด้านนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพยายามจะเตรียมคำตอบให้เหมาะสมว่าไอธุรกิจของเราอะไปเกี่ยวข้องกับ AI เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องยังไงเตรียมคำตอบพวกนี้ให้ได้ถ้าแบบอีกคนนึงแบบ มาสาย marketing เลยก็อาจจะต้องแบบเตรียมคำตอบเรื่องว่าจะออกสู่ตลาดยังไงการ cost ในการ acquire customer คนหนึ่งอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ต้องพยายามตอบมีคำถามพวกนี้ให้หมด นอกเหนือจากการบอก value ของ business ตัวเองนะunique value proposition ของตัวเอง การแก้ไขปัญหายังไงปัญหาของใคร แก้ได้จริงไหมอะไรเงี้ยครับ มีตัวอย่างหรือยัง มี traction หรือยัง อันนี้ก็คือ basic พื้นฐานในการทำ pitch แต่ว่านอกนั้นก็คือแบบต้องไปศึกษาตัว judge ด้วย
อันนี้ถามนิดนึงพี่คือว่าได้ซ้อมก่อนขึ้น pitch ไหมคะรอบเนี้ย
ซ้อมแต่ซ้อมน้อยมาก เอาจริงๆซ้อมน้อยมากเพราะว่าสไลด์เนี่ยยังไม่เสร็จเลยจนกว่าคือจะ pitch บ่ายโมงอยู่แล้วอะเที่ยงยังทำสไลด์ไม่เสร็จอะน้องหมี
อืม โอ้โห
คิดดูอะเที่ยงยังทำสไลด์ไม่เสร็จเลยอะคือแบบว่าแก้สไลด์จนถึงนาทีสุดท้ายอะแล้วก็จนเขาบอกว่าทุกคนส่งสไลด์ด้วยนะคะพอดีว่าจะเริ่ม pitch ผมก็เลยแบบส่งก็ส่งว่าจำเป็นต้องส่งละอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอทีมแรกกำลังเริ่ม
อืม
pitch เนี่ยครับผมก็เดินออกไปข้างนอกนอกงานเพื่อที่จะไปนั่งฝึก pitch กับตัวเอง4นาทีเขามีเวลาให้4นาทีเนาะแล้วถามตอบ7แล้วมันมีคือ4นาทีเนี่ยเราต้องพูดทั้งปัญหาที่เราจะแก้วิธีที่เราจะแก้
อืม
มูลค่าของบริษัทและวิธีการที่เราแบบจะไปต่อจากนี้อะไรเงี้ยครับซึ่ง4นาทีเนี่ยเราต้องแบ่งละว่าแบบเราจะพูดประมาณนี้เท่านี้พูดปัญหาเท่านี้พูดวิธีการแก้ไขปัญหาเท่านี้อะไรเงี้ยครับต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยก็ตอนช่วงเช้าของวันที่จะ pitch อะข้อดีคือโชคเหมือนจะโชคดีด้วยแหละคือเราไปช่วงเช้าเนาะแล้วก็มีอาจารย์คนนึงพี่คนนึงมาสอน
อืม
พี่คนเนี้ยพูดถึงเรื่องการทำ good storytelling อะไรเงี้ยครับซึ่งเขาบอกว่า pitching เนี่ยมันก็เหมือนการเล่าเรื่องมันก็เหมือนการสร้าง story สักอย่างนึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยให้เชื่อในผลิตภัณฑ์นั้นนะครับแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าวิธีการที่จะทำ good storytelling เนี่ยมันก็มี5อย่างเนาะหนึ่งก็คือการทำ tension tension ก็คือ pain point ทำ pain point ให้มันชัดเจนทำ tension ให้มันชัดเจนทำ tension ให้คนที่ฟังอ่ะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเข้าใจละว่าความเจ็บปวดมันคืออะไร pain มันคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนเนี่ยจะไม่รู้สึกถึง pain หรือจะไม่รู้สึกถึง tension จนกว่าเราจะบอกเขาด้วยนะคือบางคนก็แบบมันก็เป็นวิถีชีวิตของกูมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนเรามาบอกเขาว่าอ๋อเนี่ยนี่มันคือ pain นะอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เขาก็จะบอกอ๋อว่าใช่ใช่อะไรประมาณนี้เหมือนนะครับแบบว่าถ้าเราไม่บอกเขาว่าบางคนก็จะไม่รู้ก็ต้องพยายามทำตรงนี้ให้เคลียร์ว่า tension หรือ pain มันคืออะไร2ก็คือทำให้มัน relatable เนาะเชื่อมต่อกันได้เชื่อมต่อกับคนฟังได้ว่าเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามแก้ไขอยู่เนี่ยมัน relate กับเขายังไงอย่างเช่นว่าเราบอกว่าเนี่ยเราอยากจะทำระบบอย่างผมเราทำระบบ pre-order เนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาให้กับร้านค้ายังไงอะไรเงี้ยครับผมก็จะพยายามพูดว่าคนที่อยากจะทำร้านค้าออนไลน์เงี้ยเขาขายของออนไลน์เนาะแบบตกงานขายของออนไลน์เขาก็อยากจะมีเวลาแบบขายของอยากจะมีเวลาที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแต่ว่าไม่อยากจะมาต้องรับออเดอร์ไม่ต้องมานั่งแบบดูว่าคนโอนเงินหรือยังอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นการ manage order หลังบ้าน
อื
เราก็เลยสร้างระบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่วนของลูกค้าเองที่เป็นลูกค้าอย่างเราทุกคนเนี่ยเราอยากจะอุดหนุนร้านบางร้านที่เขาเปิด pre-order ออนไลน์ก็ทำได้ยากเพราะว่าบางทีเราก็หาโพสต์เขาไม่เจอทำดึงตรงเนี้ยให้สองฝ่ายเนี่ยมา relate กันให้ได้คนที่ฟังก็จะรู้สึกว่า อ๋อเข้าใจละว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็เรา relate กับเขาปัญหานี้ยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของ novelty novelty ก็คือความสดใหม่ความสดใหม่ของวิธีการแก้ปัญหาก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่มี novelty มันไม่มีการความสดใหม่เนี่ยคนที่ฟังอะครับเขาก็จะแบบเหมือนคล้ายๆว่าเคยฟังมาแล้วคือคุณต้องเข้าใจว่า VC อะหรือว่า judge เนี่ยที่แบบฟัง pitching มาแบบเป็นล้านๆครั้งอะ คือเขามานั่งฟังกับคุณเนี่ยก็เหมือนแบบก็เคยฟังมาแล้วนี่หว่าก็เคยฟังตรงนั้นมาเคยฟังตรงนี้มาถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถที่จะ capture attention ของเขาได้ภายใน30วิแรกอะก็คือจบเขาบอกเลยนะว่า30วิแค่นั้นถ้าสมมติว่าทำไม่ได้ไม่สามารถที่จะ capture ความสนใจของเขาได้คือหลุดเลยเพราะว่า pitch วันนึงเนี่ยวันนั้นอะ pitch 15ทีมนะไม่มีเบรกของผม pitch ทีมที่14อะทีมรองสุดท้ายอะไรเงี้ยครับก็คือถ้าสมมติว่าเรา
โห
capture attention ของเขาไม่ได้ครับมันจบเลยตั้งแต่30วิแรก
อืม
เนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้มันสดใหม่ทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ยครับวันนั้นผมก็เลยเอาโดนัทฟิฟฟิฟอะครับที่เชียงใหม่เนี่ยที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนาะก็ไปทำ story เลยว่าอ่ะโดนัทฟิฟเนี่ยแม่งจองยากนะอยากจะกินวันเนี้ยผมจองตั้งแต่เมื่อวานและวิธีการจองของเขาสมัยก่อนก็คือการ text ไปการ message ไปทาง Facebook การ LINE ไปหาเขาแต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้แพลตฟอร์มของเราแค่กดปุ่ม 2-3 ปุ่มสามารถที่จะจองได้เลยของมาส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็ผมก็เอาโดนัทนั่นน่ะมาวางให้เขาในจานแล้วก็ส่งให้เขาเลยตรงนั้นก็ให้เขาได้ลองเลยครับว่ามันเป็นโดนัทที่อร่อยจริงๆ
อืม
ประมาณนี้ครับคือลองทำให้มันสดใหม่ทำให้มันรู้สึกว่าแปลกจากสิ่งที่เขาเคยเห็นหรือว่าเคยได้ฟังมาเนี่ยมันก็ทำให้ relatable ได้ด้วยว่าอ่ะเนี่ยคือเข้าถึงได้อะไรเงี้ยครับ2ก็คือเรื่องของ fluency เนาะความลื่นไหลอะไรเงี้ยครับอย่างแรกเลยอ่ะพอเขาเจอ pitch มาเยอะๆเนี่ยครับเขาจะเห็นเลยว่าความลื่นไหลของ story ครับมันจะมีขึ้นมีลงพอถึงจุดนึงเนี่ยมันจะต้องไหลตั้งแต่ต้นเรื่องครับว่าปัญหามันคืออะไรเจอแก้ปัญหาได้ยังไงเสร็จปุ๊บแล้วเรา valuation ยังไงแบบต่อไปครับคือเหมือนคล้ายๆกับแบบมันมี flow ของมันอะแน่นอนอะมันไม่มีทาง perfect สำหรับผมนะผมเป็นคนที่แบบว่าต้องฝึกเรื่อยๆผมเป็นคนที่อย่างที่บอกไม่ได้เป็นคนเก่งก็คือแบบต้องฝึกเรื่อยๆจนแบบคล่องปากพูดแล้วก็อ่ะโอเคนี่ไอ้ซีนต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้นะซีนต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับก็ต้องพยายามพูดเรื่อยๆให้มันแบบคล่องไปเรื่อยๆมันจะเข้าปากเองครับก่อนที่จะไป pitch ผมจะพูดอยู่ประมาณ20รอบในประมาณเนี่ย1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยจะพูดประมาณ20รอบ
อืม
แล้วก็ ก่อนคืนก่อนหน้านั้นก็จะประมาณเดียวกันนะครับ 10-20 รอบเนี่ยครับใช่แล้ว
อันนี้อาจจะเป็นตอนสั้นวันนี้เพราะว่าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ how to pitch จริงๆนะเราจริงๆเราจัดมาสักประมาณตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่2หรือตอนที่3ในการพูด pitching แต่เราสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่พี่โสภณพูดมันจะมีเรื่องสดใหม่เสมออย่างรอบนี้มานอกจาก pitch แล้วเขามีตัวอย่างให้ดู เหมือนให้กรรมการเห็นภาพเนาะ visualize อะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่มุมมองจากน้องหมีเนาะผู้ซึ่งนั่งคุยกับพี่โสพลมาตั้งแต่ episode ที่1คือจะเห็นพัฒนาการแหละว่าง่ายๆว่าตอนนี้การ pitching มันอาจจะมันหลุดกรอบจากคำว่าแค่ pitching สิ่งที่พี่โสพลทำตอนนี้เนาะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอันนึงที่ขาดไม่ได้คือการ pitching มันต้องซ้อมอันนี้คือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตรงกันว่าการจะ pitching ต้อง pitch pitch แล้วก็ pitch ประมาณนี้
pitch ไปเรื่อยๆครับคือผมว่ามันเป็นทุกสนามถ้ามีโอกาสก็ pitch
อืม
ก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่ได้แบบมันไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่ามีโอกาสก็ลองไป
อืม
pitch ดูแล้วก็เราจะได้คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคือในงานเนี้ยผมก็ไม่ได้หวังว่าผมจะได้อะไรเพียงแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยๆอ่ะเราได้ลองเราได้เห็นว่าอ่ะ
อืม
feedback ของกรรมการเป็นยังไงเนี่ยหลังจากที่ pitch ไปอะครับผมก็จะได้ feedback จากกรรมการมาเป็นกระดาษว่าวิธีการ pitch ของผมเป็นยังไงหรือว่าแบบ market fit ของธุรกิจของผมอ่ะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบมี feedback แถมไม่พอต่อมาก็คือมี connection ก็หลังจากที่ pitch เสร็จอะครับก็กรรมการคนหนึ่งอะครับเราก็นั่งคุยกันว่าเนี่ยผมว่าเนี่ยผมควรจะไปหา VC ตั้งแต่ตอนไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็นั่งคุยกันตึ๊ดๆอีกวันนึงมากรุงศรีฟิโนเทคอะครับ
อืม
ติดต่อมาจะให้ไป pitch อะไรเงี้ยครับ
ว้าว
เพราะว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเราอยากจะให้ไอ้ Startup ของเชียงใหม่หรือว่า Startup ของเมืองไทยเนี่ยไปเจอกับ VC คือกรุงศรีอินโนเทคเนี่ยเขา seed fund ตั้งแต่ seeding เลย แล้วก็ตั้งแต่
อืม
seeding ไปถึง Series A Series B Series C เลยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะขอเงินในช่วงไหนเราก็จะมี VC ให้เพราะฉะนั้นคุณอยากจะมา pitch ไหมจะมี pitch ทุกๆสิ้นเดือน
อืม
ผมก็จะเตรียม pitch ต่อไปก็คือสิ้นเดือนหน้า
นี่นะคะก็คิดว่าจะมีเรื่องเล่าขึ้นมากเรื่อยๆพูดอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยครับ ใช่ก็คงแบบมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเนาะเราก็จะเจอกลุ่มคนที่กว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเจอVC ใหม่ๆอย่างอาทิตย์หน้าไงครับผมก็จะลงไปเจอ VC ที่กรุงเทพเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์เนี้ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เพื่อนผมไป
อืม
connect มาแล้วก็เราก็จะต้องไป pitch ให้เขาอันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่แบบเป็น VC กลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร
อืม
ถ้าได้เงินมาก็จะ feed บริษัทไปได้อีกประมาณปีครึ่งอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยแต่ถ้าคอมเมนต์ก็คือเราชอบนะชอบวิธีการคิดที่ว่าถ้าได้เงินมามันจะส่งผลต่อบริษัทอย่างไรบ้างอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องคิดเหมือนกันเพราะว่าหลายกรณีเหมือนกับจริงๆอะทุกคนต้องการเงินแหละทุกบริษัทต้องการเงินแต่หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าพิชมาหรือว่าได้เงินมายังเหมือนกับเก้ๆกังๆว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้อะไรแต่อย่างพี่โสพลเนี่ยจะมีการวางแผนอย่างชัดเจน
นั่นแหละ อ๋อผมรู้อยู่แล้วครับผมวางคือถ้าได้เงินตรงนี้มานี่จะแบบจะใส่เต็มที่เลยแต่ว่ามันมีหลายครั้งนะที่แบบเพื่อนในทีมผมเนี้ยครับก็มีคนถามว่าแบบเฮ้ยถ้าขายหุ้นของตัวเองออกอ่ะบางส่วนเนี้ยครับมันก็จะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนาะเพื่อที่จะแบบคืนทุนให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับก็มีคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ขายหุ้นของตัวเองออกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากจะทำสิ่งที่ผมอยากจะทำคือผมอยากจะหา
อืม อืม
VC เพื่อที่จะเข้ามาสร้างขุมกำลังให้กับบริษัทของตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าต่ออะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของว่าอย่างบริษัทเองถ้าสมมุติว่าได้เงินของ funding มาเงี้ยครับมันควรจะเป็นเงินของบริษัทก่อนนะครับผมเชื่อว่า CEO อ่ะยังไงก็ต้องทานคนสุดท้ายยังไงก็ต้อง eat last นะก็คือแบบให้คนอื่นทุกคนได้หมดแล้วเราอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอะไรเงี้ยครับเนี่ยผมยังเชื่ออย่างนี้อยู่
ประมาณนี้นะคะคือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีก session หนึ่งที่ถึงแม้จะฟังกันใครก็ตามเนาะที่ไป pitch มาแล้วเนี่ยเราว่าฟัง session วันนี้มีประโยชน์อันนี้พูดจริงๆเนื่องจากว่าพี่โสพลเดี๋ยวน้องหมีก็ไป pitch วันอาทิตย์นี้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังแบบ
อ๋อจริงอ่ะโชคดี
อ๋อขอบคุณค่ะแต่ว่าไม่ได้จะมีรางวัลอะไรแบบพี่โสพลจะได้ไปเกาหลีอันนี้พอมาฟังก็แบบเดี๋ยวต้องซ้อมก่อนคือเราจะแบบมีข้ออ้างอะไรไม่ได้เลยนะแบบจะบอกตัวเองว่าทั้งอาทิตย์เนี้ยจริงๆยุ่งมากนะสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าฟังพี่โสพลแล้วเราไม่ควรจะแบบมายอมแพ้เพราะข้ออ้างที่บอกว่ายุ่งจนกระทั่งไม่มีเวลาอันนี้พูดจากใจเนาะ
มันยุ่งทุกคนแหละครับผมก็เชื่อว่าทุกคนยุ่งแต่ อย่างน้อยๆถ้าสมมติเราเตรียมตัวไปให้ดีสักหน่อย
เนาะ
มันก็มีโอกาสที่จะโอกาสที่จะได้ชนะเนาะหรือไม่ก็แบบได้แบบ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยว่าเราก็ได้พยายามเต็มที่แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่โสพลมากจริงเอาพูดตรงเลย
ครับผม
<laughs> คือเราเองอะฟังแล้วได้ประโยชน์เราคิดว่าท่านผู้ฟังหลายคนนะที่แบบเริ่มทำธุรกิจทำ Startup หรือแม้ตอนกระทั่งตอนนี้อยู่ในวงการอื่นๆที่ตอนนี้เขาเหมือนแบบกลายเป็นว่าไปแข่ง pitching หมดแล้วเราไม่เห็นที่ไหนจะมีแข่งแบบกรณีอื่นๆนะตอนนี้เหมือนกลายเป็นเทรนด์ไปแล้วเรียบร้อยก็ยังไง feedback ได้นะคะสำหรับ episode นี้แบบอยากให้เพิ่มเติมเรื่องอะไรแล้วเราเชื่อว่าหลังจากนี้เดี๋ยวถ้าพี่โสพลไป pitch เรื่อยๆก็จะมีเรื่องมาเมาส์เพิ่มขึ้นหรือข้อคิดเห็นอะไรหลายประการที่เพิ่มจากนี้ไปเรื่อยๆ
ที่จริงก็อยากจะเมาเยอะกว่านี้แต่ว่ามันมีหลายๆบริษัทที่ยังเป็น confidential อยู่ซึ่งยังพูดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มัน develop มากมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังพูดไม่ได้จนกว่ามันจะ launch แล้วก็เป็นแบบ official อะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราไว้ติดตามกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากๆที่อยู่กันจนจบรายการและเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะในรอบสัปดาห์หน้ากับรายการ StartYup
เพราะ Startup ไม่มีคำว่าเรียบ
สำหรับวันนี้น้องหมีและพี่โสพลต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ